กระเป็ดเป็ด จังหวัดอะไร
จังหวัดแรกครับ
หาหาหลางหาหลาง
โอ้โห
หันครับ
แล้วขอถอดรองเท้าเอ้าอะไรอ่ะ
นครราชสีมา
จังหวัดต่อไปครับ
ไอ้หนูอย่าเร็วดิ
ถอดรองเท้าก่อน
หันครับ
เชียงใหม่
ถูกต้องครับ จังหวัดต่อไปครับหันครับ
ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
ถูกต้องครับ จังหวัดต่อไปครับ หันครับ
โอ้ยแล้วไป
อะไร
อุบลราชธานี
เฮ้ย เอาไปมาแล้วดิ
จังหวัดต่อไปครับ หันครับ
อะไรเยอะ
สุราษฎร์ธานี
ไม่ถูกไง
จังหวัดต่อไปครับ หันครับ
แม่ห้องสอนครับนี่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 อยู่ล่างก็แม่ห้องสอน
ครับ แม่ฮ่องสอนหันครับ
ไป
เพชรบูรณ์
ถูกต้องครับ
เฮ้ยไม่ไม่เนี่ย
ไม่ดูเลย
ไม่ไวเหมือนกันนะ
จังหวัดต่อไปครับ หันครับ
พิษณุโลก
พูดไม่รู้เรื่องโอ้โหอะไรอ่ะ
หันครับ
อะไรวะไปไปเลย
นครศรีธรรมราช
ถูกต้องครับ หันครับ
กระเป็ดเป็ด
ถูกต้องครับ จังหวัดต่อไปครับ หันครับ
อะไรละลักเย็นอะไรวะ
ไปไป
เฮ้ย
อย่ายึกอย่ายึก
ภูเก็ต
ผิดครับภูเก็ต
ร้อยเอ็ด
ได้
จังหวัดต่อไปครับ หันครับ
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
ว้าย
จังหวัดต่อไปครับ หันครับ
อุบลราชธานี
ครับ
อุทัยธานี
ถูกต้องครับ
เย้
จังหวัดต่อไปครับหันครับ
อุ้ย
นีโม่นามะนาระ
ประจวบคีรีขันธ์
ถูกต้องครับ
นะ
จังหวัดต่อไปครับ หันครับ
จันทบุรี
จังหวัดต่อไปครับ หันครับ
โอ้ยเสือ
สุพรรณบุรี
ถูกต้องครับ
นี่ทำเฉลยปะเนี่ย
จังหวัดต่อไปครับ หันครับ
ไปก่อนนะ
อะไรอยู่
รู้ก่อนนะ
ไอ้นี่
มหาสารคาม
เออ โอ้โห มหาขึ้นมาแล้วเนี่ย
หันครับ
ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรา
จังหวัดต่อไปครับ หันครับ
โอ้โห ง่ายมาก
หนองบัวลำพู
ถูกต้องครับ จังหวัดต่อไปครับ
พี่ดีไม่ชนะตลอดเลย
หันครับ
กรุงเทพมหานคร
กะลุนอะไรวะ
จังหวัดต่อไปครับ หันครับ
นครปฐม
ถูกต้องครับ
อุ้ยอย่างไวอะค่ะ
จังหวัดสุดท้ายนะครับ จังหวัดสุดท้าย จังหวัดอะไรครับหันครับ
อ่านนะครับ
เชียงใหม่
อำนาจเจริญ
ถูกต้องครับ